วันนี้เราพามาชมซากุระที่ nagoya ค่ะ ซากุระที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว ตอนนี้กำลังบานเต็มต้น เรากำลังจะเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่ง ทะเลสาบบรรยากาศสวยงามมากค่ะ แล้วก็มีคนพายเรืออยู่ด้วยนะคะ
こうやって見ると意外とでも広いんだね。あ、こっちまで来てねえわ。
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมสวนด้านบนกัน จะเห็นต้นซากุระมาแต่ไกลเลยค่ะ มีร้านอาหารตั้งอยู่เป็นแนวยาว ถ้าใครเดินแล้วหิวก็สามารถเลือกซื้อของกิน มีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ
たこ焼き食べた。
ซากุระสวยมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่นี่ ต้นนี้จะเป็นซากุระที่มีสีชมพูอ่อนๆค่ะ กลีบดอกก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะอยู่คู่กับดอกนาโนะฮานะ
前見て。
ปีต่อไปต้องขอลงไปพายเรือด้านล่างบ้างแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เดินไปทางไหนก็จะเจอแต่ต้นซากุระที่กำลังบานเต็มที่ น่าเสียดายนะคะที่มันจะอยู่ได้อีกไม่นานก็จะร่วงแล้ว
にゃんちゃん。にゃんちゃん。にゃんちゃん。
嫌い。ดูที่พื้นกลีบดอกร่วงเต็มแล้วค่ะ ก็คงจะต้องเจอกันอีกทีนึงปีหน้าเลยนะคะกับดอกซากุระที่ nagoya ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะคะ